นาทีน้ำตาคลอ ตู่ นันทิดาเผยนาทีสุดท้าย ขอโทษพ่อ ลั่นห่วงลูกสาวเจอมรสุม หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี สำหรับตู่ นันทิดา ที่เจ้าตัวนั้นบ้าช้อปปิ้งหนักมาก ถึงขั้นชอบการช้อปปิ้งกันเลยทีเดียว ล่าสุดตู่ได้มาเปิดใจถึงเรื่องราวต่างๆ ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ถึงเส้นทางการเป็นนักร้องว่า เราไม่เคยวาดฝันไว้เลย มันมีความบังเอิญ และจังหวะชีวิตที่มันเป็นแบบนั้น เราเริ่มมาจากการประกวด แล้วมีครูมาเกาหลี มาสอนที่บ้านถามว่าแล้วอะไรทำให้พี่ไม่อยากร้องเพลงแล้ว ตู่ตอบว่าตอนนั้นแสดงภาพยนตร์เพลงรักดอกไม้บาน ก็มีร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ และมีเพลงลูกทุ่งที่ดังมาเรื่อยๆ จนอัดแผ่นเทป แต่ข้างในรู้สึกดาว ตอนนั้นไม่รับอะไรอีกแล้ว แต่เรากลับมามีไฟอีกครั้ง หลังได้ร้องเพลงสากลของตัวเอง พอเข้ามาแกรมมี่ก็มีเพลงแจ้งเกิด เกือบไปแล้ว แล้วก็เพลงดีเจเสียงใส ถามว่าแล้วเวลาพี่เสียงแหบต้องอัดไหม ตู่ตอบว่าพูดกันตรงๆ มันต้องใช้สเตียรอยด์ มันอันตรายมาก มันทำลาย อย่าทำ อย่าจำ มันไม่ดีเลย แต่ตอนนั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก วันหนึ่งมีงานห้างาน ช่วงนั้นค่อนข้างฉีดบ่อย แต่ว่าหลังๆมันมีอะไรที่เป็นแพทย์ทางเลือกเข้ามา ถามว่าพี่ผ่านอะไรมาเยอะ ประสบความสำเร็จมาเยอะมาก แต่สิ่งที่พี่กลัวคือความไม่มั่นใจในตัวเองตู่ได้เผยว่าเป็นคำถามที่คนสงสัยเยอะมาก แต่คนใกล้ตัวจะรู้มาก จะสร้างความวิตกกังวล จนคนใกล้ตัวนอยไปด้วย เวลาที่ขึ้นเวที ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตื่นเต้นหมด เรากลัวว่าพลาดแล้วไม่มีโอกาสที่จะแก้ตัว พี่เป็นแบบนี้มาตลอด ถามต่ออีกว่าจริงไหมที่พี่ตู่ชอบการช้อปปิ้ง ตู่ได้ตอบว่าพี่เป็นคนที่ซื้อของแต่มีเหตุผล การช้อปปิ้งพี่สามารถทำตามใจตัวเองได้ทุกอย่าง มันเริ่มมาจากคุณแม่พี่เลย เขาชอบแต่งตัว ชอบช้อปปิ้งด้วย แต่พี่ซื้อแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวนะ เมื่อพูดถึงคุณแม่แล้ว ขอถามถึงคุณพ่อที่พี่บอกว่าเป็นคนผลักดันพี่มาถึงวันนี้ พ่อให้อะไรพี่บ้าง ตู่ได้เผยว่าสิ่งที่ให้เรียนรู้เราเห็นคุณพ่อคุณแม่ให้กับทุกคนตลอด สิ่งหนึ่งที่คุณพ่อให้พี่มาตลอด คือการให้ชีวิตที่มีค่า สอนให้พี่รู้ว่าลูกต้องเดินยังไง มีแผนที่ชีวิตให้ลูก โดยที่เราเชื่อฟัง พี่รู้สึกว่าพี่ไม่เคยมีบทลงโทษจากคุณพ่อคุณแม่เวลาทำผิด พี่รู้สึกว่าเวลามีอะไรคนแรกที่เราจะบอกก็คือป๋า พี่ใช้วิธีเดียวกันนี้มาเลี้ยงดูน้องเพลง ถามว่าคุณพ่อสอนจนวินาทีสุดท้ายเลย ตู่เผยว่าตอนนั้นจำได้ว่าอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู พี่มีความรู้สึกอยากขอโทษคุณพ่อ พี่บอกว่าป๋าโกรธตู่ไหม ตู่ช้อปปิ้งตลอดเวลา เดี๋ยวนี้ก็ยังช้อปปิ้ง ป๋าบอกว่าไม่เลย ก็ป๋าเลี้ยงตู่มา ป๋าให้ลูกเรียนนู่นเรียนนี่เรียนนั่น จนลูกไม่มีเวลา ลูกไม่ชอบ ลูกก็ทำ ลูกไม่อยากเป็นนักร้อง ลูกก็เป็น ลูกทำมาตลอด ลูกมาได้รางวัลตอนอายุสิบหก ลูกไม่มีชีวิตวัยรุ่น ชีวิตของลูกหายไป เพราะฉะนั้นการที่ลูกช้อปปิ้งมันไม่ใช่เรื่อง คือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดมาตลอด อยากขอโทษ ป๋าบอกว่ายกโทษให้ลูกทั้งหมด แล้วป๋าบอกว่าลูกจำได้ไหม ป๋าเป็นภูมิแพ้ แล้วพี่ก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกัน ตอนที่พี่ป่วย พี่ต้องหาหมอ อาทิตย์ละสองเข็ม ฉีดมาสามสิบกว่าปี คุณพ่อพี่ก็ฉีดเหมือนกัน เขาก็ถามว่าลูกรู้ไหมทำไมป๋าไม่ได้ฉีดแล้ว ป๋าบอกว่าวันที่ลูกได้รับรางวัล ป๋าไม่ป่วยอีกเลย คุณพ่อพี่หายจากการเป็นภูมิแพ้เลย แล้วป๋าพูดมาคำหนึ่งว่า ขอบคุณลูกที่ลูกไม่กบฏ ลูกซื่อสัตย์ทำงานมาตลอด